จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านสำหรับวันนี้นะคะเรามาพบกันนะคะท่านผู้ชมสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรนะคะท่านผู้ชม สูตรของเรานะคะท่านผู้ชมสำหรับสูตรคำนวณนี้นะคะก็เดินดีมากๆนะคะขอแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อนะคะแนวทางของเรานะคะเดินเฉพาะหลักร้อยและหลักสิบบนนะคะ เดินผ่านมาแล้วนะคะเจ็ดงวดนะคะท่านผู้ชมเดินดีมากๆนะคะสำหรับสูตรคำนวณนี้นะคะก็ทางเราเริ่มทำตั้งแต่งวดวันที่สามสิบธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะสำหรับแนวทางนี้ยังเดินมาตลอดเลยนะคะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นในวันนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณหาเลขเด่น เดินเฉพาะหลักร้อยและหลักสิบบนนะคะให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อนะคะแนวทางในงวดหน้าคืองวดประจำวันที่สองพฤษภาคมนะคะท่านผู้ชมสูตรคำนวณนี้นะคะเดินมายาวๆนะคะท่านผู้ชมผ่านมาแล้วนะคะเจ็ดงวดนะคะเดินดีๆนะคะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะท่านผู้ชม รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางของเรานะคะท่านผู้ชมเดินหลักร้อยและหลักสิบบนนะคะในงวดที่แล้วนะคะในงวด ในงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนนะคะท่านผู้ชมทางเรา ก็ลงให้ท่านผู้ชมนะคะท่านผู้ชม สูตรนะคะเอาหลักแสนสองครั้งบวกหลักสิบครั้งที่สามนะคะบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะคะในงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนทางเราคำนวณได้เลขเด่นเลขห้าเลขหกและเลขเจ็ดนะคะผลรางวัลได้ออกมาแล้วสามตัวบนสองเจ็ดศูนย์นะคะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นในงวดนี้นะคะเลขเด่นการคำนวณเดินเฉพาะหลักร้อยและหลักสิบบนเข้าตัวเลขเด่นเลขเจ็ดนะคะท่านผู้ชมเลขเจ็ดในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนตามสูตรนะคะแนวทางในงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนนะคะท่านผู้ชม ในงวดประจำวันที่สิบหกนะคะท่านผู้ชมสำหรับงวดประจำวันที่สิบหกทางเราก็ไม่ได้ลงให้ท่านผู้ชมรับทราบเลยนะคะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นขอแนะนำในวันนี้นะคะท่านผู้ชมคืองวดประจำวันที่สองพฤษภาคมนะคะทางเราขอแนะนำต่อเลยนะคะท่านผู้ชมสูตรคำนวณของเรานะคะ ในงวดวันที่สิบหก สิบหกเมษายนนะคะท่านผู้ชมทางเราไม่ได้ลงให้ท่านผู้ชมเลยนะคะ นี่คือผลรางวัลในงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนนะคะ รางวัลที่หนึ่งออกนะคะสี่เจ็ดสองสองเจ็ดศูนย์รางวัลเลขท้ายสองตัวศูนย์ห้าและรางวัลเลขหน้าสามตัวเจ็ดห้าห้าสองแปดสามและรางวัลเลขท้ายสามตัวสามเก้าสามห้าเจ็ดเจ็ดนี่คือผลรางวัลในงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนทางเราจะคำนวณหาเลขเด่น เ, เดินเฉพาะหลักร้อยและหลักสิบบนในงวดประจำวันที่สิบหกเมษายนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะว่าแนวทางการคำนวณของเรานะคะจะเข้าหรือไม่นะคะเพื่อเป็นการย้ำอีกครั้งนะคะให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะเพราะว่าในงวดที่แล้วทางเราก็ไม่ได้ลงให้นะคะแต่สำหรับสูตรคำนวณนี้ทางเราก็สังเกตได้ว่า ผ่านมาตลอดเลยนะคะท่านผู้ชมก็เดินดีๆนะคะ เรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะว่าเลขเด่นการคำนวณของเรานะคะคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะท่านผู้ชม ก็ท่านผู้ชมได้เห็นแค่นี้นะคะก็เดินก็นี่ผ่านมาในในนี้นะคะท่านผู้ชมเพินมาผ่านมาในนี้นะคะท่านผู้ชมเดินมายาวนะคะท่านผู้ชม ก็หมดแล้วหมดกระดาษแล้วทางเราก็ต่อ ใหม่นะคะท่านผู้ชม การคำนวณสูตรนะคะเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะเรามาเริ่มทำการคำนวณด้วยกันนะคะการคำนวณในงวดนี้คือคือเอ่อ สำหรับ การคำนวณหาเลขเด่นในงวดประจำวันที่สิบหกเมษายนนะคะท่านผู้ชมหลักแสนสองครั้งนะคะสี่คูณสองได้แปด แปดบวกเก้า สิบเจ็ด สิบเจ็ดได้เลขเด่นเจ็ดนะคะเจ็ดบวกหนึ่งนะคะได้แปด แปดบวกอีกหนึ่งนะคะได้เก้าสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกเจ็ดแปดเจ็ดนะคะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินหลักร้อยและหลักสิบบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขเจ็ดเลขแปดและเลขเก้านะคะผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะสามตัวบนเจ็ดแปดเจ็ดนะคะคืองวดประจำวันที่สิบหกเมษายนที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณของเรานะคะเดินเฉพาะหลักร้อยและหลักสิบบนนะคะในงวดนี้เลขเด่นการคำนวณนะคะเข้ามาเต็มๆนะคะเลขเจ็ดและเลขแปดนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยและหลักสิบบนตามสูตรนะคะท่านผู้ชมสามตัวบนออกมาแล้วเจ็ดแปดเจ็ดนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดประจำวันที่สองพฤษภาคมนะคะท่านผู้ชมทางเราขอแนะนำการคำนวณนี้ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อเลยนะคะเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะท่านผู้ชมขอแนะนำการคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ หลักแสนสองครั้งนะคะหนึ่งคูณสองได้สอง สองบวกเจ็ดนะคะได้เก้าได้เลขเด่นเก้านะคะเก้าบวกหนึ่งนะคะได้สิบได้เลขศูนย์ ศูนย์บวกอีกหนึ่งนะคะได้หนึ่งจะสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม จ้ะสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินเฉพาะหลักร้อยและหลักสิบบนของเราในวันนี้ ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วนะคะเลขเก้าเลขศูนย์และเลขหนึ่งนะคะท่านผู้ชมจ้ะสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินหลักร้อยและหลักสิบบนในงวดประจำวันที่สองพฤษภาคมนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขเก้าเลขศูนย์และเลขหนึ่งนะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ จ้ะขออภัยนะคะคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะ